วันนี้ พี่ Lookpla บ้านสวนผักถุงดำค่ะ วันนี้เรามีเมนูอาหารแบบบ้านๆมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพื่อนๆเคยทำกันทานหรือเปล่าคะเขาเรียกว่าเมนูปลาบู่ต้มกะทิกับ ลูกม๊องแม็ง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกเราคือ ตั้งน้ำกะทิให้เดือดเลยนะคะ เราจะใช้หัวกับหางผสมกันเลยนะคะ พอเดือดได้ที่แล้วนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นกะปินะคะ แล้วก็เกลือกะปิประมาณ1ช้อนชานะคะ เกลือ1ช้อนชา แล้วก็จะมีผงปรุงรสนะคะ อันนี้ไม่ใส่หรือจะใส่ก็ได้แล้วแต่ ตามชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้เกลือละลาย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะมีหอมแดงนะคะ มีกระเทียมทุบพอหยาบๆนะคะ แล้วก็จะมีขมิ้นนะคะ ขมิ้นเราใช้เพื่อดับกลิ่นคาวปลานะคะ แล้วก็มีตะไคร้ที่เราทุบแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เราจะต้มให้เดือดสักพักนะคะ เพื่อให้กลิ่นหอมของตะไคร้กับขมิ้นออกมานะคะ นี่นะคะหน้าตาของลูกม๊องแม็ง หรือภาษากลางเขาเรียกว่า ตะลิงปลิงค่ะ แล้วก็เก็บสดๆมาจากต้นเลยนะคะ นำมาตัดหัวท้ายออกนิดหน่อยเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่ง ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มัน เปื่อยแล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวออกมาก่อนนะคะ เพราะถ้าเราใส่ปลาก่อนเดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละก่อนนะคะ ก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เมนูนี้ใครเคยทำทานบ้าง เม้นมาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ พอดีช่วงนี้บ้านพี่ Lookpla ลูกตะลิงปิงหรือลูกม๊องแม็งกำลังออกเยอะเลยค่ะ ก็เลยนำมาทำอาหาร จะยำใส่หัวกะทิก็ได้นะคะ อร่อยมากๆ เราก็ตั้งให้เดือดสักพักนะคะ เพื่อให้ความเปรี้ยวของมันออกมานะคะ เปิดไฟนิดนึง นี่นะคะ หน้าตาของปลาบู่ คุณสามีไปหามาได้แบบสดๆเลยค่ะ ปลาบู่ถ้าอยู่ในร้านอาหารก็จะมีราคานะคะ หาทานยากมาก โชคดีที่พี่ Lookpla อยู่ในใกล้ๆกับเขาเรียกว่าคลองพุมดวงค่ะอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวานสามีไปหากับเพื่อนมาค่ะ ต้องนั่งเรือไปนะคะ ถึงจะได้มา ปลาบู่เป็นปลาที่หายากนะคะ รสชาติเนื้อก็จะหวานไม่คาวเลยค่ะ อันนี้เดือดได้ที่แล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ ดูเนื้อนะคะ